มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะคือสปสชเองเนี่ยนะคะเขาก็หนุนให้โรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ยเป็นตัวแทนสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ คนไร้สถานะด้วยอันนี้ก็เป็นความพยายามแล้วก็พยายามที่จะผลักดันนะคะให้โรงพยาบาลทั่วประเทศนั้นสามารถที่จะสนับสนุนเรื่องนี้ได้นะคะนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสชนะคะแล้วก็พันตำรวจโทเชนกาญจนาปัตรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยวันนี้ท่านไปที่ปราจีนบุรีค่ะไปดูเรื่องของการดำเนินงานตรวจ ดี เอ็น เอ ในโรงพยาบาลในพื้นที่วันนี้ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อที่จะไปช่วยผู้ที่มีปัญหาสิทธิทางสถานะนะคะทำยังไงไม่ต้องเดินทางมาตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในกรุงเทพ ก็จะช่วยทำให้กระบวนการการขอมีบัตรทำได้เร็วแล้วก็เข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพได้เร็วขึ้นด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะคุณหมอจเด็จบอกว่าการที่มีบัตรประชาชนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการเข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาลตลอดถึงจนถึงสวัสดิการอื่นๆนะฮะสปสชให้ความสำคัญนะครับกับการผลักดันนะฮะการเข้าถึงนะฮะของประชากรกลุ่มเปราะบางนี่แหละนะครับที่ผ่านมาเนี่ยสปสชก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชนอสมค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาสิทธิสถานะที่เข้าถึงการรักษาพยาบาลเนี่ยนะฮะเนี่ยโหมันก็ต้องมีการสืบพยานมีเอกสารหลักฐานยืนยันตัวตนมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็เป็นอุปสรรคนะฮะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโครงการตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยแต่ก็ยังมีอุปสรรคนะฮะก็คือต้องมาตรวจที่กรุงเทพ โอ้อันนี้ลำบากต้องมาตรวจที่กรุงเทพเนี่ยลำบากเพราะฉะนั้นการที่มีโรงพยาบาลในพื้นที่ทำหน้าที่นะฮะเป็นตัวแทนของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในการตรวจ
อืม ค่ะ ช่วย อืม
ดี เอ็น เอ เนี่ยโอ้โหมันลดขั้นตอนไปได้เยอะเลย
เออแล้วมันก็จะทำให้กระบวนการตรวจเนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะคะก็ได้บัตรประชาชนมันก็จะตามมาด้วยเรื่องของการได้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลนั่นเองนะคะ
อืม